เหลืออีกเพียง สิบ วันเท่านั้นที่มิสไซงอนละครเพลงเรื่องยิ่งใหญ่ระดับโลกจะเปิดบ้านให้ผู้ชมได้พิสูจน์ความยิ่งใหญ่ดังนั้นในวันนี้เราจะมานับถอยหลังและเจาะลึกในทุกๆด้านให้ท่านผู้ชมได้เห็นทุกรายละเอียดในการสร้างผลงานระดับโลกเรื่องนี้ตั้งแต่บทเพลงการเต้นเครื่องแต่งกายไปจนถึงงานฉากสุดอลังการติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้คืนนี้ในเรื่องของเรื่อง
สวัสดีครับเหลือเวลาเพียงสิบวันเท่านั้นครับที่ละครเวทีมิสไซง่อนภาคภาษาไทยจะเปิดการแสดงขึ้นที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ครับนี่เป็นครั้งแรกครับที่โศกนาฏกรรมความรักท่ามกลางมหาสงครามที่เรียกน้ำตาผู้คนทั่วโลกมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีจะถูกนำมาสร้างเป็นภาคภาษาไทยดังนั้นครับผมเชื่อเหลือเกินว่าองค์ประกอบในด้านต่างๆของละครเวทีเรื่องนี้จะต้องยิ่งใหญ่ตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอนวันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมไปเจาะลึกทุกขั้นตอนการทำงานของละครเวทีเรื่องนี้กันครับว่าเหล่าทีมงานที่ได้เคยฝากฝีมือไว้กับละครเวทีชั้นยอดหลายต่อหลายเรื่องพวกเขาจะมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้ละครเวทีระดับโลกเรื่องนี้กลายเป็นภาคภาษาไทยที่ยิ่งใหญ่และประทับใจผู้ชมเหมือนกับประเทศอื่นทั่วโลกที่เคยสร้างมา
มิสไซงอนละครเวทีที่ได้รับการยกย่องให้เป็นตำนานรักเรื่องยิ่งใหญ่ระดับโลกที่สร้างความประทับใจให้ผู้ชมมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีกำลังจะเปิดการแสดงขึ้นที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกโดยทีมงานจากเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ผู้สร้างละครเวทีที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงไม่ว่าจะเป็นสี่แผ่นดิน The Musical ทวิภพ The Musical ข้างหลังภาพ The Musical และอีกหลายต่อหลายเรื่องจึงถือเป็นก้าวสำคัญของเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ที่จะได้สร้างละครเวทีระดับโลกเรื่องนี้เป็นภาคภาษาไทยสู่สายตาคนไทยโดยเรื่องราวช่วงหนึ่งในมิสไซงอนนั้นก็ยังเกิดขึ้นในประเทศไทยซึ่งเชื่อแน่ว่าผู้ชมชาวไทยน่าจะสัมผัสเรื่องราวสุดซาบซึ้งนี้ได้โดยไม่ยาก
มันเป็นเรื่องของของรักแท้ที่เกิดอุปสรรคพระเอกกับนางเอกรักกัน ในช่วงสงคราม พระเอกเป็นทหาร จี ไอ นางเอกเป็นคนเวียดนามเป็นผู้หญิงหากินเวียดนาม
ฉันชื่อว่าคิม ฉันชอบคุณคริส
ไม่ต้องพูดแบบนั้น
ฉันพูดอะไรผิด
เธอไม่ควรอยู่ที่นี่ เอาเงินไป ไปจากที่นี่ซะ
เป็นรักที่สวยงามมากท่ามกลาง สงคราม
เธอเหมือนตะวันฉันได้ ใจ ให้รักชายส่ง ฟ้องนภา
เมื่อสงครามจบทั้งคู่ถูกพลัดพรากกันไป นางเอกก็ เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะได้พบ กับรักแท้ของเธอ
และใจ ฉันเชื่อเสมอ ว่าเธอ จะมา
พระเอกเองก็ตามหาจนกระทั่งมันมันหมดหวังอะแต่พอสามปีผ่านไป ทั้งคู่กลับได้มาเจอกันอีก แต่กลับกลายเป็นว่าพระเอกได้แต่งงานใหม่ไปแล้ว อย่างที่บอกฟังดูอาจจะเป็นละครละครแต่ว่าด้วยด้วยเวอร์ชันนี้ด้วยความกลมของตัวละครเนี่ยเขา เขาสามารถทำให้เรามีคำถามกับตัวเราเองได้ด้วยเวลาเวลาเราดู มันมีฉากที่ผู้หญิงสองคนได้มาเจอกันสองต่อสอง คนหนึ่งเป็น คนรักเก่าที่เฝ้ารอ มาตลอด อีกคนหนึ่งเป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรผิดด้วยเพราะไม่เคยรู้มาก่อนว่า ว่าสามีตัวเองเคยมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงขนาดนี้ และที่สำคัญมีลูก moment เนี่ยมันเป็น moment ที่ที่ที่มันละเอียดอ่อนมาก
เป็นเธอนี่เอง และแล้วก็ได้เจอ
มันเป็นความรู้สึกของผู้หญิงมากๆ ผู้หญิงที่มีความรักไม่ยอมสูญเสียสามีให้กับใครไป ซึ่งไม่รู้ว่า ความรักครั้งเก่าจะหวานหอมแค่ไหน แต่ว่ามันจบแล้วแล้วเริ่มใหม่กับเรา
หลังจากนั้นพระเอกกลับเข้ามาแล้วภรรยาได้ได้ได้เจอกับพระเอกแล้วมันมีคำถามคำถามหนึ่งว่า ตกลงแล้วจะเลือกเธอหรือว่าฉัน คำถามเนี้ยผู้ชายหลายๆคนนี้มาดู มีสะอึก แล้วก็หลายๆคนก็จะถามตัวเองว่าเออว่ะ เป็นฉันฉันจะเลือกยังไง
คุณบอกว่าเคยอยู่กับเธอก็แค่นั้น สิ่งเดียวที่คุณปกปิดฉันก็คือคนรักเธอ
มันแค่ช่วงสั้นๆผ่านมาแล้วตั้งนาน
มันเหมือนก่อนหน้านี้เรามีความหวังแล้วว่าเราจะได้เจอคริสและเรามีลูกด้วย ลูกจะต้องได้ดีแน่เลยลูกจะในที่สุดแล้วลูกได้มาอยู่กับพ่อแล้วแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย
แล้วมันก็เป็นเรื่องของความ เสียสละ ที่แม่คนหนึ่ง จะทำให้กับลูกละครเรื่องนี้จุดจุดเริ่มต้น แรงบันดาลใจของของคนแต่งเนี่ยมันมาจากรูปรูปหนึ่ง แล้วก็บอกว่านี่คือ นี่คือการเสียสละอย่างใหญ่หลวงที่แม่คนหนึ่ง จะทำให้กับลูกเป็นรูปของผู้หญิงเวียดนามคนหนึ่งกำลังจะส่งลูกของเขา ให้ไปมีชีวิตที่ดีกว่า ให้ได้ไปอยู่ที่อเมริกา ด้วยความรู้สึกของรูปนั้นก็คือใน เรารู้เลยว่า เขาสองคนจะไม่ได้เจอกันอีก จากแรงบันดาลใจของรูปนั้น มันจึงเกิดมาเป็น มิสไซง่อน
ขอแค่เธอเดินใครที่ใจหวัง จะทำทุกทางเพื่อเธอให้ได้ แค่เพียงให้เธอ ก้าวเดินไปไกล ชีวิตนี้ยอมพลีได้เพื่อเธอ
สำหรับละครไทย ที่เราสร้างขึ้นมาเอง เราไม่รู้ว่าเรื่องจะ work ไหมบทจะ work ไหมเพลงจะ work ไหมเราไม่รู้ แต่สำหรับมิสไซง่อน มัน work มา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว มัน work มาทั่วโลกแล้ว เรารู้แล้วว่า material นี้ work บทเรื่องนี้ work เพลงเรื่องนี้ work เรารู้แล้วว่ามันว่ามันสมบูรณ์แบบของมันเราจะทำยังไง ให้มันเม็ดละเอียดแล้วสิ่งต่างๆที่มัน work มันขยายผลออกมาเพื่อให้คนไทยได้ได้ซึมซับแล้วก็ได้ได้ได้เห็นคุณค่ามันอย่างอย่างอย่างแท้จริง ด้วยธีมของความรักที่ผมคิดว่ามันมันจะถูกใจคนไทยมากๆแล้วมาเจอกับ กับ cast คนไทยนักแสดงคนไทยแล้วก็คนทำงานที่เป็นคนไทยที่ ยังไงแล้วเราก็เน้นเรื่องความรักเราให้ความสำคัญกับความรักมากมายอยู่แล้วเนี่ย อันเนี้ยมันจะทำให้เป็นมิสไซง่อนที่ซูเปอร์โรแมนติก
ช่วงหน้าครับกลับมาเจาะลึกถึงบทเพลงจากละครเวทีเรื่องนี้บทเพลงหลากหลายที่สร้างชื่อให้กับมิสไซง่อนจนกลายเป็นละครเวทีที่มีบทเพลงไพเราะมากที่สุดเรื่องหนึ่งของโลก พักสักครู่เดียวครับ บทเพลงคือหนึ่งองค์ประกอบสำคัญครับที่ทำให้ผู้ชมทั่วโลกนั้นต่างซาบซึ้งประทับใจกับละครเวทีมิสไซง่อนและเมื่อละครเวทีระดับโลกเรื่องนี้ถูกนำมาแปลเป็นภาษาไทยจะยังสามารถคงความไพเราะที่ทั่วโลกรู้จักกันเป็นอย่างดีไว้ได้หรือไม่เราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
เพลงเพราะมาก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 เป็นทำนองเป็นท่วงทำนองที่ไพเราะมากๆที่สุดเรื่องหนึ่งของของละครเวทีทั่วโลกที่ผมที่ผมเคยดูมามันน่าจะถูกคอคนไทยด้วยเพราะว่าด้วยเรื่อง set up อยู่ในเอเชียเพราะฉะนั้นเมโลดี้เขาจะออก Asian หน่อยๆ
เราก็เอาสกอร์เข้ามาทั้งหมด สกอร์แล้วก็ part ของตัวเครื่องดนตรีมาทั้งหมด วงจะต้องไม่ต่ำกว่า สิบแปด คน แต่ว่า มีอยู่สองคนที่จะอยู่นอก orchestra pit เพราะจะอยู่ไม่ได้ จะต้องไปอยู่อีกห้องหนึ่งสองห้องห้องละ สี่จุดห้าคูณสี่จุดห้า เมตร เพราะมันไม่พอมันมันต้องเป็นเครื่อง percussion ทั้งหมด คือ percussion รอบตัวครับ เป็นทั้ง orchestra percussion traditional percussion เช่น กลองจีน กลองญี่ปุ่น ฉาบโหม่ง ด้วยตัวเพลงและการประพันธ์ทั้งเนื้อร้องและทำนอง และ orchestration มันเปรียบเสมือนตัวละครตัวหนึ่งเหมือนกัน ต้องมีทั้งอารมณ์ ต้องมีทั้งความหนักความเบา ความแรง ความโหม ความยิ่งใหญ่ ความอ่อนหวาน ความเศร้า ความสุข ค่อนข้างยาก เป็นเป็น piece ที่ค่อนข้างยาก
แล้วพอมันมาแปลเป็นภาษาไทย มันก็มีความงดงาม ในแบบของมัน
มันเป็นร้องทั้งเรื่อง เพราะฉะนั้นเราเหมือนว่าเราแทบจะต้องเป็นคน ทำบทอะเราต้องเข้าใจตัวละครเข้าใจเรื่องทั้งหมดด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
การแปลละครต่างประเทศมันแปลอย่างตรงตรงตัวไม่ได้ เด็ดขาดเพราะว่ามิเช่นนั้นคนดูก็จะขำแล้วก็ภาษามันก็จะไม่เป็นภาษาแต่มันต้องมีความหมายที่ที่ไปในทางเดียวกันแล้วก็ได้จุดประสงค์ของตัวละครเหมือนกันอย่างเช่นภาษาอังกฤษคำว่า I swear I give my life for you เราจะมาบอกว่า ฉันสาบานว่าฉันให้ชีวิต ของฉันกับเธอได้เนี่ย มันก็คงไม่ใช่อ่ะ นะฮะแต่จากที่พี่จ้อนธานีพูลสุวรรณได้ได้ปรับมา I swear I give my life for you ชีวิตนี้ยอมพลีได้เพื่อเธอ
เขาอยู่ไหนเมื่อไรจะมา ทอดทิ้งให้ฉันต้องคร่ำครวญหา เจ้าตัวน้อยเฝ้าคอยตั้งตา วิ่งวอนขอฟ้าดลใจให้เขา คืนมาได้ไหม
มันรวมทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบว่าทำไมคิมถึงรักลูกมากขนาดนี้ทำไมคิมถึงยอมทำได้ทุกอย่างเพื่อลูกอะไรประมาณนี้ค่ะ
ไม่มีผู้ใดหยุดยั้งฉันไว้ ชีวิตนี้ยอมพลีได้ เพื่อเธอ
Last Night of the World คืนสุดท้ายในโลกใบนี้
Last Night of the World จะมีกลิ่นที่เป็นป๊อปนิดนึง ฟังง่ายเข้าใจทันทีอะไรเงี้ย
ในคืนวันที่โลกดูอ้างว้าง ในเวลาที่ใจใกล้หมดหวัง ฉันได้เจอเธอ เธอได้เจอฉัน
เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่บ่งบอกว่าเวลาที่เรามีความสุขด้วยกันเวลานี้เนี่ยมันเป็นเวลาที่ มีค่ามากๆนะก็เราจะใช้เวลานี้ให้มีความสุขที่สุด
เสียงบรรเลงสองโลแสงสอง สายลมช่วยพา
เรามาแต่ไกล
เคลิ้มไป ในห่วงแห่งรักไม่เคยห่างหาย
ในเพลง Last Night of the World เขาไม่ได้เรียบเรียงมาให้แค่ประสานกันเฉยๆอย่างนี้เขาเรียบเรียงมาให้แบบพันกันนัวเนียอยู่ในนี้เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวนางเอกขึ้นมาเดี๋ยวพระเอกขึ้นมา
ฝัน เฝ้าค้นหามันเรื่อยไป
ฝัน จะทำให้มันเป็นจริง ไม่ว่าเรา อยู่หนใด ขอเพียงเราได้รอ
หรือว่า Why God Why ทำไมต้องเธอ
ทำไม จึงต้องมา วันที่ใกล้จาก ใกล้ลับตา
จะยากในเรื่องของอารมณ์มากกว่าการร้อง คือตอนที่เราร้องเนี่ยเราต้องเราต้องแข่งกันระหว่างหัวใจกับสมอง หัวใจเนี่ยมันเริ่มเริ่มที่จะรักนางเอกแล้ว แต่สมองเนี่ยมันบอกว่าไม่ใช่ว่ะ ผู้หญิงคนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะ สังคมนี้เวียดนามมันคืออะไร คือในความรู้สึกที่เราร้องไปทั้งเพลงเนี่ยมันต้องมีความรู้สึกเหล่านี้ผสมผสานอยู่ตลอดเวลา
ทำไม ทำไมต้องเธอ เด็กสาวใส่ซื่อ กลับต้องเจอความจำเก่าๆก็มีมากมายแล้วฉันทำไมจำได้แต่เธอ
ถ้าของผมก็น่าจะเป็นเพลงชื่อบุยดอยครับ มันจะยากตรง การตีความในแต่ละคำที่เขาร้องไปน่ะมันแท้จริงแล้วมันหมายถึงอะไร เขากำลังจะบอกอะไรเขาเขาสื่อสารอะไรอยู่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันต้องต้องทำการบ้านตัวนี้มากขึ้น
ฉันก็เหมือนพวกที่หนีรอดได้ เมื่อถึงบ้านตั้งใจจะไม่สน แต่ไม่มีทางหนีพ้น ยังวนและเวียนในเวียดนาม
หลังจากที่ที่อเมริกันแพ้สงครามอะครับพวกอเมริกันมันมันไข่ทิ้งไว้เยอะมากคือหมายถึงว่ามีมีลูกทิ้งไว้เป็นลูกครึ่งฝรั่งเต็มไปหมดเลยเงี้ยซึ่งซึ่งถ้าอยู่ที่เวียดนามต่อเด็กพวกนี้จะต้องโดนฆ่าทั้งหมดเพราะว่าเป็น ลูกศัตรูอะไรเงี้ยจอห์นก็เลยรู้สึกว่าแบบเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อแบบช่วยเหลือเด็กพวกนี้เขาก็เลยสร้าง เหมือนองค์กรหรือมูลนิธิอะไรบางอย่างเพื่อที่จะเรี่ยไรเอา เงินมาช่วยเด็กพวกนี้ให้มีข้าวกินมีที่อยู่มีอะไรเงี้ย
นั่นคือปุยดอย ต่ำต้อยไรค่า นรกสร้างมา ไขว่คว้า ว่างเปล่า เราต้องชดใช้คืนให้ด้วยพ่อ ครอบครัวที่พวกเขาไม่เคยได้รู้อยู่ในใจ ลึกอยู่ข้างใน ว่าพวกเขานั้นก็คือลูกเรา
ผมมั่นใจว่าภาคนี้เป็นภาคที่ทำให้รู้สึกว่าเราฟังแล้วเราเราเข้าใจมากขึ้นในเรื่องของเอ่อการตีความในแต่ละในแต่ละบทในแต่ละเพลงที่เขาแปลเนื้อออกมา
คือถ้าคุณ อยากเสพดนตรีและ musical จริงๆที่มีความไพเราะและมีความรู้สึกจริงๆก็ต้องลองมาดูเรื่องนี้ครับ
การกำกับลีลานั้นก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ยากของทีมงานครับที่จะทำอย่างไรให้มิสไซ่ง่อนในภาคภาษาไทยนี้มีความแตกต่างจากมิสไซ่ง่อนที่ได้เคยเปิดการแสดงและผ่านตาผู้ชมมาแล้วทั่วโลก
การเต้นเนี่ยแน่นอนมันต้องมีด้วยความเป็น musical ฉากแรกมันคือเปิดมามันเป็นไนท์คลับมันเป็นบาร์เพราะฉะนั้นในการเต้นของเรา นารีต่างๆของไส้ง่อนเนี่ยก็จะต้องเอ่อค่อนข้างที่จะเซ็กซี่แล้วก็เย้ายวนอยู่พอสมควร
มันต้องให้เห็นว่าเขาปากกัดตีนถีบดิ้นรนต่อสู้เนี่ยที่นางเอกมันมาแบบว่าเป็นผ้าขาวมาเลยเงี้ยแล้วมันต้องมาอยู่ในแวดวงเนี้ยมันต้องทำระบำให้เห็นสองด้านว่าเมื่อเธอเข้ามาในภาพเนี้ยมันจะต้องมีคอนฟ lict ระหว่างการเห็นเด็กใหม่กับคนที่อยู่มาเก่าว่าเอออย่างน้อยเธอสู้ฉันไม่ได้
Welcome to Dreamland.
เราร้อนเหลือเกินในเซงอน สาวๆร้อนแรงกันน่าดู การพุ่งตัวไปในในฉากของที่เฉลิมฉลองโฮจิมินห์นะมันโอ้โหมันอาศัยเทคนิคที่ที่คนจะไม่คิดว่าเราจะทำกันอะไรเงี้ย American Dream ยาก คือมันเป็นโอ้โห very very Broadway ไงเราก็ต้องหาทาง ปรับเปลี่ยน pattern ปรับเปลี่ยนมุมเอานู่นเอานี่เข้ามาสวมใส่
มันก็จะเล่าประวัติของมันตั้งแต่เล็กเลยพ่อเป็นใครแม่เป็นใครมันทำอะไรทำไมมันถึงเป็นคนแบบนี้มันต้องการอะไรมันไปเจออะไรมาและสุดท้ายความฝันมันคืออะไรเนี่ยคือธีมของของของตัว Engineer ก็คือเพลงสุดท้ายของผมที่โซโล่ก็คือ American Dream
ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ กับการเจาะลึกฉากที่ถือว่าเป็นทีเด็ด และยิ่งใหญ่ที่สุดกับละครเวทีมิสไซง่อน นั่นก็คือฉากเฮลิคอปเตอร์ บินมารับผู้คนกลางเมืองไซง่อน ทีมงานจะมีวิธีการสร้างสรรค์อย่างไร กับฉากที่ผู้ชมทั่วโลกต่างจับตาพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับ ด้วยเรื่องราวของมิสไซง่อนครับที่เกิดขึ้นในปลายยุค seventy ของหลากหลายประเทศ ทั้งเวียดนามสหรัฐอเมริกา และแม้แต่ในประเทศไทยบ้านเรานี่เอง ดังนั้นครับเครื่องแต่งกายจะมีหลากหลายรูปแบบครับ ซึ่งทีมงานต้องทำการค้นคว้าข้อมูลเป็นอย่างดีครับ เพื่อให้เกิดความสมจริง และไม่ผิดเพี้ยนไปจากประวัติศาสตร์ โดยชิ้นงานทั้งหมดแน่นอนครับว่าจะต้องผ่านการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนมาแล้ว ทั้งจากผู้กำกับและทีมงานจากต่างประเทศ ผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
เรื่องใหญ่ของเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่อง research เพราะว่าเราต้องทำงานกับฝรั่ง มีการ research ทำสเก็ตส่งไปที่เมืองนอกให้เขา approve กลับมาว่ามันโอเคหรือเปล่า แต่ว่าเราก็ต้องผสมผสานในในความต้องการผู้กำกับและในความต้องการของทางฝรั่งว่าว่าให้มามาในทิศทางเดียวกัน พอเราพูดถึงเวียดนามชุดประจำชาติของผู้หญิงก็คือจะเป็นอ่าวใหญ่ แต่อ่าวใหญ่นั้นมันมันมีความแตกต่าง มีความวาไรตี้ของความยาวการเข้ารูปสีสันเนื้อผ้าทุกอย่างมันแต่ละสถานที่แต่ละเหตุการณ์มันจะค่อนข้างแตกต่างกันครับ ก็มีทหาร จี ไอ ก็คือทหารอเมริกันที่เข้ามาประจำการที่เวียดนาม แล้วก็จะมีพวก โสเภณี ด้วยเรื่องราวโสเภณีมันไม่สามารถจะมาเรียบร้อยหรือว่าปิดบังสัดส่วนต้องช่วยกันทั้งสองฝ่ายค่ะคือเราก็ต้องทำให้ให้ safe ที่สุด แล้วเขาก็ต้องมั่นใจที่สุดเวลาสวมใส่
เราร้อนเหลือเกินในไซง่อน สาวๆร้อนแรงกันน่าดู
ฉากในมิสไซง่อนครับคืออีกหนึ่งองค์ประกอบที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชม ทีมงานจะสร้างสรรค์บรรยากาศของสงครามเวียดนามออกมาได้อย่างไรรวมถึงฉากสำคัญของละครเวทีเรื่องนี้ครับ นั่นก็คือฉากเฮลิคอปเตอร์ลำสุดท้ายที่จะบินมารับผู้คนในเมืองไซ่ง่อน ซึ่งถือเป็นฉากใหญ่ครับที่หลายๆคนต่างจับตาเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
คือในเรื่องของฉาก mood และความรู้สึก มันต้องได้เหมือนกับเหมือนกับที่มิสไซง่อนไปเล่นในในในทุกๆที่ เพราะมัน work ของมันอยู่ แล้วแล้วมันก็ให้ให้ให้ความ contrast ระหว่างระหว่างความรักที่สวยงามท่ามกลางสงคราม
ถ้าอย่างฉากเรื่องนี้ใช้คำว่าอลังการงานสร้างการเคลื่อนตัวของตึกแถว ขนาดเท่าทาวน์เฮาส์ของจริงหนึ่งต่อหนึ่งอะสูงประมาณแปดเมตรเลื่อนเข้าเลื่อนออกพร้อมๆกัน บนเวที ระบบอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมันเหมือนยักษ์เดินได้อะก็เป็น moving piece ใหญ่สุดตั้งแต่เคยทำมาใน ในโรงละครนี้อะ คืออย่างแรกเลยอะเหมือนกันทุกเวอร์ชันเลยไม่ว่าจะใครจะออกแบบไซ่ง่อนต้องไม่น่าอยู่ มันก็เลยเราก็เลยเริ่มต้นจากสิ่งแวดล้อมที่มันเป็นเศษซากแห่งสงครามก็จะมีซาก ตึกที่มันพังแล้วถูกยกมาโชว์
แล้วแน่นอนฉากที่เด็ด มากๆของเรื่องนี้ก็คือฉากที่เมื่อเฮลิคอปเตอร์ลำสุดท้าย จะต้องมารับคน แล้วก็บินออกจากไซ่ง่อน เราก็ต้องมีเฮลิคอปเตอร์ ที่ลงมาบนเวที
ฉากเด็ดของเรื่องนี้คือคือเฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็เราก็เลือกที่จะทำเฮลิคอปเตอร์ตัวเป็นๆขึ้นมา ซึ่งตัวนี้ก็ยากแล้วอ่ะ ก็คิดฉากเฮลิคอปเตอร์ก่อนเลย แล้วที่เหลือก็ออกแบบตามใช้พื้นที่เท่าไหร่ต้องขวางไปกี่บาร์จะอยู่ตำแหน่งไหนจะทำยังไงเอาตรงนี้ให้ทำทำให้ได้ก่อนแล้วที่เหลือคิดรอบๆเขา มีเฮลิคอปเตอร์บินลงมาอย่างนี้ดีกว่าอะไรที่มันบินลงมาอย่างเงี้ย มันคิดเยอะอ่ะมันยากอ่ะ ไซ่ง่อนจะเล่นที่นู่นที่นี่เกาหลีสิงคโปร์หรือแม้แต่ห้าปีก่อนเล่นที่ออสเตรเลีย เฮลิคอปเตอร์เป็น projection มันจะเป็นเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันฉายหกปีหลังเนี่ยไม่มีเวอร์ชันเต็มลำแล้วคือถ้าคุณอยากหาดูคอปเตอร์เต็มลำในโลกนี้เนี่ยต้องมาดูที่นี่อ่ะ
ความพร้อมเนี่ยพร้อมพร้อมมากๆนะครับเพราะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ใน step ที่เราเราพึงพอใจมากแล้วเหลือเหลือเหลือเวลาอีกสิบวันเรารู้ว่าในแต่ละวันเนี่ยมันต้องเดินไปยังไงมันต้องเดินไปยังไงมันต้องเดินไปยังไงบอกได้เลยว่ามัน มันจะเป็นละครเวทีที่สุดยอดมากๆถ้าเกิดคุณเคยดูละครเวทีแล้วคุณชื่นชมละครเวที มาดูเรื่องนี้มันคือความยิ่งใหญ่ตระการตาแล้วก็ประทับใจ บีบหัวใจกระแทกหัวใจ
ไม่ว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นเช่นไร
สำหรับคนที่ไม่เคยดูละครเวทีเลย มาดูเรื่องนี้ครับมาดูเรื่องนี้แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมคนทั่วโลกเขาถึงดูละครเวทีกันทำไมคนเขาถึงรักละครเวทีกัน
อยู่เคียงคู่กัน ก็ฉันแนบกายเต้นรำดังคืนสุดท้ายของโลกใบนี้
ถ้าเกิดคุณเคยดูมิสไซ่ง่อนมาจากที่อื่นแล้ว มาดูครับ แล้วคุณจะรู้ว่าคนไทย ไม่ได้แพ้ชาติอื่นเลย
เหลือเพียง สิบ วันเท่านั้นครับที่ละครเวทีมิสไซง่อนภาคภาษาไทยจะเปิดการแสดงขึ้นที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นี่เป็นโอกาสที่ดีของผู้ชมชาวไทยครับที่จะได้เข้ามาพิสูจน์กันว่าทำไมโศกนาฏกรรมความรักท่ามกลางมหาสงครามเรื่องนี้ถึงสามารถเรียกน้ำตาและยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของผู้ชมทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมคงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ